คนไหน
เขาบอก
เนี่ยเหรอ
เขาจะไปคุยกับป้องกันในชั้นสี่
ถ่ายคลิปพี่บัวถ่ายคลิปพี่บัว
ไปแล้ววิ่งด้วยดีไหม
ได้ เว็บอะไรก็ได้หมายถึงว่า
3-4 เว็บแล้วเปิ้ลจะเห็น
ไม่เอาเว็บเดียว หลายๆที่
จะได้แจ้งเกิดเร็วๆได้แจ้งเกิด ได้แจ้งเกิดได้จะได้มีเงินโอนเข้าน้องนุ่งด้วย
ถ่ายพี่บัวแล้วก็ไปให้แฟนกันดูด้วย
แฟนบัวติดยังหมายถึงไม่นับคนที่ปัจจุบันนะคนใหม่ได้ยัง ดีดีดี เปิ้ลรูปที่จะเข้าคอมนี่หมายถึงตกแต่งอะไรได้ด้วยใช่ไหม
อ๋อมันตกแต่งให้มืดสว่างเท่านั้นแหละ แต่เปิ้ลจะไม่นิยมแบบ ทำหน้าทำอะไรแบบ
ไม่เหมือนจริง เดี๋ยวเขามาเจอแล้วมันไม่ใช่ ของ